สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันอีกแล้วนะคะ แม่หมอโหรใจบุญกันอีกเช่นเคย วันนี้จะมาพยากรณ์ดวงของชาวราศีพฤษภในช่วงเดือนเมษายนนี้นะ ใครที่เกิดราศีพฤษภหรือลัคนาราศีพฤษภลองเข้ามาเช็คดวงดูคร่าวๆนะคะว่าดวงของคุณจะดีในเรื่องไหนบ้าง แล้วก็มีข้อควรระวังในเรื่องอะไรบ้างนะคะ ก็ดูเป็นภาพรวมไม่ได้เจาะจงเฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ ชาวราศีพฤษภในช่วงเมษายนนะคะ ต้องบอกว่าเป็นช่วงที่ทิศทางในการดำเนินชีวิตต่างๆ หรือกิจกรรมบางอย่างของคุณมีโอกาสเปลี่ยนแปลงไปนะคะ หรือมันมีเหตุการณ์บางอย่างให้คุณต้องเปลี่ยนในเรื่องความคิด เปลี่ยนในเรื่องของการดำเนินชีวิต หรือเปลี่ยนในเรื่องของกิจกรรมต่างๆ ที่คุณเคยทำอยู่นะคะ ดวงมันมีโอกาสพลิกผันเปลี่ยนแปลงบางอย่างเกิดขึ้นในเรื่องของชีวิตนะคะ ดวงนะคะบอกว่าในช่วงเดือนเมษายนนี้ทำอะไรดำเนินการอะไรต้องมีสติอย่าประมาทเลินเล่อนะคะ มีโอกาสที่มีเรื่องเกิดขึ้นกับตัวคุณแบบไม่คาดคิด มีเรื่องบางอย่างนะคะ ที่คุณต้องประสบพบเจอแล้วไม่ทันตั้งตัวเป็นในลักษณะนี้ก็ได้นะ เพราะว่าดวงมันมีโอกาสที่จะมีการเปลี่ยนแปลงแบบ ปุบปับฉับไวแบบไม่ทันตั้งตัวนะคะ เช่นถ้าเป็นในเรื่องของเงินเนี่ยก็มีโอกาสที่จะ ทำอะไรนะคะ หรือลงทุนอะไรบางอย่างเนี่ยนะคะ มันมีโอกาสที่การเงินการทองมีเข้ามามากขึ้น เป็นช่วงที่หาเงินได้เยอะขึ้น เป็นช่วงที่มีรายรับเพิ่มขึ้น หรือค้าขายอะไรนะคะ สามารถที่จะก่อเงินก่อทองได้เพิ่มขึ้นนะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้ เป็นช่วงที่คุณนะคะ ชาวราศีพฤษภขยันหาเงิน เป็นช่วงที่ทำอะไรหรือดำเนินการใดๆที่มันลงทุนแล้วมันต้องได้รับผลทางการเงินเข้ามาเนี่ยถือว่ามันเป็นความโชคดีในเรื่องการเงินการทองเลยในช่วงเดือนเมษายนนี้นะคะ เป็นช่วงที่ไม่ขาดเงิน มีโอกาสได้เงินลับๆเข้ามา หรือมีความโชคดีบางอย่างทางการเงิน ได้เงินมาแบบง่ายๆก็ได้นะคะ หรือมีคนหยิบยื่นในเรื่องของการเงินการทองให้กับคุณนะคะ มีโชคเรื่องเงินเกิดขึ้นสำหรับชาวราศีพฤษภ ชาวราศีพฤษภนะคะ ดวงยังบอกอีกว่าคุณมีโอกาสที่จะ มีรายรับบางอย่างที่ไปข้องเกี่ยวกับต่างประเทศอย่างนี้ก็ได้ หรือมีรายรับบางอย่างที่ไปข้องเกี่ยวกับต่างถิ่นแดนไกลนะคะ มีรายรับจากต่างประเทศ มีรายรับจากต่างถิ่นแดนไกล มีช่องทางรายได้แปลกๆเข้ามาเกิดขึ้นนะคะ สิ่งที่ต้องระวังสำหรับชาวราศีพฤษภคุณต้องระวังเกี่ยวกับคดีความ ถ้าเป็นในด้านสุขภาพก็คือสิ่งแปลกปลอมบางอย่างมีโอกาสเข้าสู่ร่างกายได้นะคะ ความจำหลงหลงลืมลืมระบบปากและฟันแล้วก็เกี่ยวกับหูนะคะ ดวงเนี่ยให้ระวังในเรื่องของจะมีปัญหาคดีความมีคดีความบางอย่างเกิดขึ้น หรือมีคดีความทางการงานเกิดขึ้นด้วยเช่นกันนะคะ ในช่วงเดือนเมษายนนี้ชาวราศีพฤษภมีโอกาสถูกนินทา ถูกหลอก ถูกโกง ถูกเอารัดเอาเปรียบ ถูกหักหลัง ถูกแทงข้างหลังได้นะคะ ถ้าเป็นในเรื่องของงานชาวราศีพฤษภดวงบอกว่าคุณมีโอกาสเปลี่ยนแปลงโยกย้ายทางการงานเกิดขึ้น มีเรื่องให้เดือดร้อนทางการงาน มีเหตุให้คุณต้องลาออกจากงานตรงนี้นะคะ หรือมันมีความอึดอัดใจทางการงานบางอย่างเกิดขึ้น งานมีปัญหา มีเรื่องเดือดร้อนทางการงาน หรือมีโอกาสที่จะมีคดีความบางอย่างเกี่ยวกับงานเกิดขึ้นด้วยเช่นกัน ชาวราศีพฤษภต้องมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงทางการงานท่านใดที่ไม่ได้โยกย้ายเปลี่ยนแปลงทางการงานในช่วงเดือนเมษายนนี้ ต้องบอกว่าคุณจะเจองานหนักงานเหนื่อยมากขึ้น งานมีปัญหา มีเรื่องให้เครียดกับงานนะคะ หรือมันร้อนที่ร้อนทางทางการงานเกิดขึ้น ชาวราศีพฤษภนะคะ ท่านใดที่ ต้องบอกว่าถ้าพูดในเรื่องของ ท่านใดที่มีปัญหาหนี้สินหรือปัญหาคดีความต่างๆเนี่ยต้องบอกว่าในช่วงเดือนเมษายนนี้ในเรื่องของหนี้สินจะสามารถทุเลาเบาบางลงได้ หรือในเรื่องของคดีความต่างๆที่มีเนี่ยก็มีโอกาสที่จะชนะคดี หรือคดีความตรงนั้นสามารถไกล่เกลี่ยเจรจาต่อรองกับคู่กรณีได้นะคะ ต่อมาชาวราศีพฤษภนะคะ ดวงบอกว่าช่วงนี้จะมีเรื่องให้เหนื่อยใจกับเพื่อนร่วมงานนะคะ หรือมีเรื่องให้เหนื่อยใจกับเพื่อนฝูงบางคนเกิดขึ้น รวมถึงญาติพี่น้องบางคนด้วยนะคะ คือมันจะมีความอึดอัดใจกับเพื่อนฝูงบางคน มีความอึดอัดใจกับญาติพี่น้องบางคนนะคะ หรือ มีโอกาสมีเรื่องให้ขุ่นเคืองใจกับพวกเขาด้วยนะคะ จะเป็นในลักษณะนี้ ดวงยังบอกอีกว่าคุณจะได้รับการช่วยเหลือจาก ผู้ใหญ่ผู้หญิง จะมีผู้ใหญ่ผู้หญิงนะคะ เข้ามาให้การช่วยเหลือเกื้อกูลคุณดี หรือคุณได้ได้รับการอุปถัมภ์ค้ำชูจากเขานะคะ หรือมีโชคจากผู้ใหญ่ผู้หญิงเข้ามาก็ได้นะคะ จะมีผู้ใหญ่ผู้หญิงเนี่ยเข้ามาข้องเกี่ยวกับคุณหรือนำความโชคดีบางอย่างมาให้กับคุณนั่นเองนะคะ ต่อมาดวงบอกว่าท่านใดที่มีลูกน้องบริวารต้องบอกว่าในช่วงเดือนเมษายนนี้ ลูกน้องบริวารค่อนข้างที่จะแข็งข้อ ค่อนข้างที่จะหัวดื้อหัวรั้น หรือค่อนข้างที่จะไม่เชื่อฟังคำสั่งคุณเลยนะคะ หรือลูกน้องบริวารไม่เอางานเอาการเลยในช่วงเดือนเมษายนนี้เจอลูกน้องบริวารที่ขี้เกียจ เจอลูกน้องบริวารที่ไม่ไม่ดีกับเรานะคะ ไม่เป็นผลดีกับเราเลย จะเป็นในลักษณะนี้นะคะ ต่อมาชาวราศีพฤษภนะคะ ดวงบอกว่าคุณจะมีปัญหาในเรื่องของการที่การเขาเรียกว่าจะมีปัญหาเกี่ยวกับที่อยู่อาศัยนะคะ หรือมีเรื่องเดือดร้อนเกี่ยวกับที่อยู่อาศัยเกิดขึ้น ดวงเนี่ยบอกว่าคุณจะมีปัญหาเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์เข้ามาด้วยนะคะ เช่น มีปัญหาเกี่ยวกับบ้านที่ดิน คอนโด ทาวน์เฮาส์ หรือร้านสำนักงานบางอย่างเกิดขึ้น นะคะ มีโอกาสย้ายที่อยู่อาศัยด้วย หรือมีโอกาสจำนองหลักทรัพย์ รีไฟแนนซ์ หรือโอนหลักทรัพย์ก็ได้นะคะสำหรับชาวราศีพฤษภ ดวงยังบอกอีกว่าคุณจะมีเรื่องให้เหนื่อยใจเกี่ยวกับ เกี่ยวกับคนรอบตัวคนรอบข้างนะคะ แล้วก็ในเรื่องของสังคมต่างๆที่คุณ ที่คุณทำงานอยู่กับเขาหรือที่คุณอยู่ร่วมกับเขาเนี่ยมันจะมีเรื่องให้เหนื่อยใจกับคนรอบข้างคนใกล้ตัวนะคะ จะเป็นในลักษณะนี้นะ ด้านความรักชาวพฤษภ คนมีคู่ชาวราศีพฤษภนะคะ จะมีความ ใกล้ชิดสนิทสนมกับคู่มากขึ้น เข้าอกเข้าใจกันมากขึ้น รักกันมากขึ้น หรือคนรักยังคงมั่นคงต่อคุณอยู่นะคะ คนโสด คนโสดในช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงที่คุณเนี่ย มีโอกาสเจอรักที่ไม่จริงใจ เจอรักปลอมๆ เจอรักที่เข้ามา เข้ามาแล้วก็ผ่านไป ต้องบอกว่าคนโสดเนี่ยเอาใจไปโฟกัสเรื่องงานและเงินจะดีกว่า เรื่องความรักอย่าพึ่งเอาไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าในเรื่องความรักยังไม่โดดเด่นมีรักก่อทุกข์แน่นะคะ ในช่วงเดือนเมษายนนี้ ก็คนมีคู่เนี่ยอย่างที่บอกไปนะคะ ก็ต้อง จะมีความเข้าอกเข้าใจมากขึ้นนะคะ แต่ต้องระวังคนรักเจ็บป่วยด้วยนะ วันนี้ขอบคุณค่ะ